เอาอย่างนี้ไหมครับ ให้ไอ้วอกหอมแก้มเพื่อเป็นกำลังใจในการเล่าเอาไหมครับ
นี่มึงอย่าเพิ่งเล่นได้ไหมพี่น้องครับกูก็อยากจะรู้ว่าเพราะอะไรพี่น้อง
ยิ้มทำไมแล้วเล่าสิ
ก็วันนั้นน่ะที่พี่จอดมอเตอร์ไซค์แล้วก็ รีบวิ่งไปพาคนแก่ข้ามถนน
โอ้เราก็เลยเกิดความประทับใจเผื่อวันนึงเราแก่ไอ้วอกจะได้พาข้ามถนนได้ใช่ไหมครับ
เปล่าค่ะคือ ภาพพี่เขาในวันนั้นเท่มากสำหรับหนู
ฮะเดี๋ยวไอ้วอก มึงจูงคนแก่ไงให้ดูเท่วะ มึงจูงแบบกูปะ อีอุดมันเป็นคนแก่ เตี้ยหน่อยโอเค ยายเดี๋ยวผมจะพายายข้ามถนนนะ
จ้า
ไป เดินระวังครับยาย
ไอ้หนูบอกอะไรลูก
บอกรถ
โอ้ยบอกนี่แหละมึงไปช้าอย่างนี้ไฟเขียวมารถชนกูตายพอดีพี่น้องครับ
แบบนี้ใช่ไหมครับคุณน้า
ใช่ค่ะ ภาพวันนั้นน่ะพี่เขาจูงเท่ๆแบบนี้เลย รอยยิ้มที่อ่อนโยนสายตาที่อบอุ่น หนูยังจำภาพนั้นไม่ลืมเลยค่ะ
โอ้ยขนลุกอะ โอ้ย ไอ้หนู ในเมื่อน้าเขารักหนูขนาดเนี้ยหนูก็รักน้าเข้าไปสิ
โอ้ยรักป้ามึงสิกูไม่จับน้าเข้าคุกกระบุญแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยว มึงจะไปแจ้งความจับเขาเรื่องอะไรเขายังไม่ได้มาหลอกอะไรมึงเลยนะ
หลอกให้กูรักไง
แต่คนที่แจ้งความจับคุณน้าได้เนี่ย น้องเอมนะครับ เพราะคุณน้าเนี่ยไปแอบอ้างหลอกใช้รูปของเอมเนี่ยมาเป็นโปรไฟล์ตัวเองแล้วไปหลอกคนอื่นอีกที แบบนี้เนี่ยถ้าเกิดถูกแจ้งจับ ทั้งติดคุกทั้งปรับเลยนะ
น้ารู้ค่ะแต่อยากให้เขารักอะไม่รู้ต้องทำยังไง
อ้าวผมก็บอกน้าแล้วไงครับน้าก็ซื้อขนมมาให้หลานมันกินรับรองไอ้หลานคนนี้รักน้าอยู่แล้วครับ
จริงเหรอ
ไม่จริง
แล้วต้องทำยังไงพี่รักหนูอ่ะ
โอ้ยทำยังไงก็ไม่รักหรอก เพราะความรักมันต้องเกิดขึ้นเอง
นี่ไงเห็นไหมมึงก็เข้าใจไงว่าเพราะฉะนั้นเนี่ยแปลว่ามึงก็ต้องเข้าใจน้องเอมด้วยเพราะน้องเอมเนี่ยเขาไม่ได้รู้สึกอะไรกับมึง
ไม่หรอก เดี๋ยวคุยกันไปก็รักกันเอง
ใช่ เดี๋ยวคุยกันไปก็รักกันเอง
จ้ะ ไม่ได้ ไม่รักหรอกเพราะผมมันมีใจให้น้องเอมไปแล้ว
หนูก็มีใจให้พี่เหมือนกันค่ะ
จ้ะ ไม่ได้
ไม่ได้เรื่องไอ้กูก็ไม่รู้หรอกพี่น้องครับมึงก็มีเหตุผลของมึง น้องหนูนานั่นเขาก็มีเหตุผลของหนูนาเขามึงเคลียร์กันสิ
พี่ถามคำเดียวเลย ตกลงยังไงก็จะไม่รักพี่ใช่ไหม
ไม่ค่ะ
คำตอบเดียวกันเลย ยังไงหนูก็ไม่รักนาหรอก
อ้าวเฮ้ย
ไอ้หนู หนู
ชิ่งอย่างนี้เลยเหรอวะ
อยู่คนเดียว ก็คุ้นเคย อยู่สบายจนเคยเลยไม่คิดมีใครเจอบางคน น่าสนใจ ก็แค่พอพึงใจไม่ได้คิด